ไม่
ไม่รู้ตัวอีก
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ โอ้
ออกแล้ว สู้กินกี่ครั้งเนี่ย
โอ้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหรือแปดหรือแปดแล้วครับ
วิ่งอีกที
เอาวิ่งวิ่งค่ะ
แปดพัน
โหยวิ่งได้อ่ะ
ได้ได้
น้ำตาจะไหล
ขนลุกเลย ขนลุก
จะตีมาถ่าย
อ่ะทำท่าที่เคยเจ็บทำท่าที่เคยเจ็บค่ะ
เอามวยเขาต้องของฉันแล้วนะ ลงหน้าล่างว่าเดี๋ยวจบ
เจ็บท่าไหน
จะแบกขานี่จะเจ็บ
ค่ะ อ่าอ่าโอ้ทำได้เยอะ
ดึงได้ครับ
ลงชิดกันสองข้างแล้วก็
อ่าแล้วแบะลง
แบะได้เยอะ
โอ้
เกินแล้วครับ
เกินแล้วครับ
<laughs> เกิน
อ้า
โอ้
พอแล้วทำไมอู้ แม่แบบอันนี้เลยอะทำไมถึงได้วะเรายังไม่
โอ้ยดีใจด้วย โอ้ย
ดีใจแบบ ฮะ
อ๋อ
นั่ง
ลองมาถ้าสมัคร
นั่งขัดสมาธิ
นั่งสมาธิ
ตอนนี้ที่พี่จะต้องทำเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็ให้กล้ามเนื้อน่ะคลาย
ได้ขึ้นแล้วก็ยังมีขัดขัดตรงนี้หน่อยหนึ่ง
อ่า
อืม
ตอนนี้
ไอ้ไอ้เนี่ยมาดามอย่างดีอ่ะอืม
อืม โอ้ยยินดีด้วย
แต่ว่าแต่อันนี้มันไม่ลงอยู่แล้วเนาะมันได้แค่นี้
ใช่ ลงค่ะถ้าเราเล่นเอง
ตา ตากูแล้ว
คือเขาบอกว่าเนี่ย
ครับ